สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะปัญหาการขาดแคลนคนรับใช้เนี่ยนะคะนับว่าเป็นปัญหาที่หนักอกของคนกรุงเทพอย่างมากเลยทีเดียวนะคะและโดยเฉพาะบางบ้านที่มีลักษณะใหญ่ขนาดนี้นะคะทางด้านหลังของดิฉันเนี่ยการดูแลทำความสะอาดนี่คงยุ่งยากก็เลยต้องหันไปพึ่งธุรกิจการรับทำความสะอาดกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วทำให้อาชีพนี้ตอนนี้เกิดขึ้นอย่างมากมายเลยถ้าคุณสนใจเกี่ยวกับการทำอาชีพเปิดเป็นธุรกิจรับทำความสะอาดเนี่ยนะติดตามได้เลยค่ะ
การบริการที่บ้านนั้นนะคะก็สามารถทำได้ง่ายกว่าที่สำนักงาน ถ้าเราไม่สามารถมีคนมากพอที่จะให้บริการตามสำนักงานใหญ่ๆ เราก็สามารถที่จะติดต่อกับตามบ้านนะคะที่อยู่อาศัยโดยตรง การติดต่อนี้จะมีการตกลงนัดหมายกันตามความสะดวก ในการให้บริการนั้นจะทำความสะอาดประมาณเดือนละ2ครั้งค่ะ โดยอัตราค่าบริการครั้งละประมาณ 1,500 บาท ทีมงานที่ปฏิบัติงานจะมี 5 คนในแต่ละหน้าที่ดังนี้นะคะ คือพนักงานทำความสะอาดพื้น ขัดล้างทำความสะอาดห้องน้ำและสุขภัณฑ์ ขัดล้างมุ้งลวดประตูหน้าต่าง ขัดล้างและกวาดลานจอดรถ บริเวณนอกตัวบ้าน บริการดูดฝุ่นเช็ดพรมค่ะ
พอใจค่ะ เพราะว่าตรงไหนที่ว่าไม่สะอาดอะไรเราก็บอก เขาได้ค่ะ หมายถึงว่าจะบอกว่าให้ทำตรงนี้ตรงโน้นได้ทั้งหมดค่ะ คิดว่าดีนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเครื่องมือครบ มีทั้ง ทำความสะอาดพื้นพรม ตู้โต๊ะ เช็ดฝุ่นอะไรให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ
การดูแลรักษาเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์หลังการใช้งานจะช่วยยืดอายุของอุปกรณ์ได้อีกหลายปี แล้วยังช่วยลดความเสี่ยงในกรณีที่เครื่องมืออุปกรณ์เกิดการชำรุดเสียหายในระหว่างใช้งาน ฉะนั้นควรดูแลเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์หลังการใช้งานทุกครั้งนะคะ ด้านความปลอดภัยในการใช้น้ำยาเคมีสำหรับทำความสะอาดสุขภัณฑ์นั้น พนักงานก็จะต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ได้รับการอบรมมาเพื่อให้ถูกสุขลักษณะในการใช้แล้วก็การปฏิบัติงานค่ะ
จริงๆแล้วพี่ว่าตรงนี้ขยายไม่มีที่สิ้นสุดมันยิ่งคือพอยิ่งต่อไปเนี่ยมันจะยิ่งใช้บริการตัวนี้กันมากขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเราขจัดปัญหาเรื่องคนได้เนี่ยนะคะตัวนี้นะทำไปไม่มีที่สิ้นสุดเลยว่าต่อไปเนี่ยใครๆก็ใช้บริการตัวนี้แต่บริษัทส่วนใหญ่ที่ประสบปัญหาที่ว่ามันขยายต่อไม่ได้คือ เรื่องขาดกำลังคน